ผมนำภัตตาหารมาถวาย พระอาจารย์นะครับ พระภิกษุสงฆ์ ในการที่ว่าเรานำภัตตาหารมาถวายพระภิกษุสงฆ์ เราควรที่จะตั้งฐานจิตนะ การตั้งฐานจิตยังไงนะ การตั้งฐานจิตก่อนที่จะถวาย หมายความว่าเราตั้งเจตนานะ เจตนาของเรา เป้าหมายของเรา หรือว่าจุดมุ่งหมายของเราว่าเราทำสิ่งเนี้ยทำไปเพื่ออะไรนะครับ ทำไปเพื่ออะไร ฉะนั้นถ้าหากว่าเราตั้งฐานจิตได้ถูกนะฮะ เราก็จะไปสู่เป้าหมายที่ได้ถูกต้อง แต่ถ้าเราทำอะไรแล้วเนี่ยไม่มีการตั้งฐานจิตนะครับ บางทีเราไปเดินบนเส้นทางเดี๋ยวก็จะหลงทางได้นะ และก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเมื่อเราตั้งฐานจิตแล้ว ขอให้เราดำรงรักษาฐานจิตของเราเนี่ย ให้ไปถึงรอดฝั่ง ให้ไปถึงฝั่งนะ ไม่ใช่ว่าอ๋อตั้งฐานจิตแล้วแล้วก็สเปะสปะนะ อันนี้ในเมื่อเรานำอาหารภัตตาหารมาถวายแด่พระสงฆ์ นะ แด่พระสงฆ์ เราควรตั้งฐานจิตว่าเราขอน้อม ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เพื่อสืบทอดพระศาสนา เจริญบุญกุศลในธรรม จรรโลงคุณงามความดีเนาะ สอง ทนุบำรุงพระศาสนา สาม ส่งเสริมคนทำดีสืบ พระศาสนา สี่ ส่งเสริมตนเองทำดีนะ ห้า เจริญธรรม ปฏิบัติธรรมะตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า หก เผยแผ่ธรรมะ เนาะ ทำไมว่าอ๋อ ข้อที่หนึ่งคือเราทำบุญนี้มาเพื่อสืบพระศาสนา คำว่าสืบพระศาสนาคือว่าให้ศาสนา ได้สืบทอดสืบต่อต่อไป ไม่ใช่ว่าหมด ณ ตอนนี้เลย นี่ไม่ใช่ เนาะ ให้เราศาสนาสอนให้คนทำดีเนาะ ละชั่ว ทำจิตใจให้ผ่องใส ถ้าหากว่าในเมื่อคนยังทำดีนะ คนยังทำดี ศาสนานี้ก็ยังคงอยู่นะฮะ ศาสนาก็จะสอนให้คนทำดีนะ เจริญบุญกุศลในธรรมก็คือว่าให้เรานะทำบุญสร้างกุศลให้ถูกต้องในธรรม ไม่ใช่ ทำบุญกุศลผิดในธรรมนะ ก็จะเป็นมิจฉาผิดครรลองคองธรรม เวลาเราทำดีอะไรก็ให้ถูกต้องตามครรลองคองธรรมนะ แล้วก็ จรรโลงคุณงามความดีก็ให้รู้จักในการว่าอ๋อ เผยแผ่นะฮะ เผยแผ่ยังตนเองแล้วก็ผู้อื่นนะ แล้วก็ข้อที่สอง ทนุบำรุงพระศาสนา ทนุบำรุงนี่ก็คือว่าสิ่งไหนที่ขาดที่เกินที่ขาดแคลนอะไรต่างๆ เราก็จะไปทนุบำรุงให้ศาสนานี้ ดำรงอยู่และให้คงอยู่ แล้วก็ให้มั่นคงมากขึ้นนะ ในการทะนุบำรุง บางที วัดวาอาราม หรือว่ากระเบื้องวิหารอะไรแตก ในการว่าพระท่านให้มาทำบุญ เราก็ไปร่วมทำบุญ หรือสิ่งของไหนชำรุดอะไรต่างๆ เราก็ทำบุญเพื่อทะนุบำรุงพระศาสนานะครับ ต่อไปข้อที่ 3 ก็คือส่งเสริมคนทำดีสืบพระศาสนา พระสงฆ์ก็เป็นบุคคลที่ทำดีสืบพระศาสนา เราควรที่จะส่งเสริม หรือแม้แต่ว่าบุคคลอื่นๆ หรือครูบาอาจารย์อื่นๆ ที่เขาทำดี เราก็ควรที่จะไปส่งเสริมเนาะ ส่งเสริม ต่อไปข้อที่ 4 ก็คือส่งเสริมตนเองทำดีนะ ในเมื่อเราส่งเสริมบุคคลอื่น เราก็ต้องส่งเสริมตนเองในการทำดีด้วยนะครับ ทำดีด้วย 5 เจริญธรรม ปฏิบัติธรรมะตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านะ อันนี้นี่ก็ตรงตัวละเนาะ พระพุทธเจ้าสอนอย่างไรเราก็ปฏิบัติตามนั้นนะ 6 นะ เผยแผ่ธรรมะนะ เผยแผ่ธรรมะนี่ก็ให้คนอื่นได้เข้าใจธรรมะ แล้วก็ให้ตนเองได้เข้าใจธรรมะด้วย ฉะนั้นวันนี้ผมมาถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์ ก็จะตั้งฐานจิตเนี่ยเพื่อให้เกิดกุศล กุศลก็คืออะไร กุศลก็คือโอกาส โอกาสที่เราจะได้สร้างกุศล ได้สร้างคุณงามความดีเนี่ยทั้ง 6 ข้อ 6 ประการนี้เนาะ ก็ให้สำเร็จลุล่วงทุกประการนะ ขออนุญาตใช้มือข้างเดียวนะฮะ สาธุ สาธุ สาธุ